ครับวันนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้เรียกประชุมประธาน และรองกรรมาธิการ ทั้งสามัญทั้งหมด สามสิบห้า คณะนะครับ โดยเฉพาะประธาน สิบเก้า คณะ และก็รองประธานกรรมาธิการเนี่ย สามสิบห้า คณะนะครับ รวม ห้าสิบสี่ ท่าน ซึ่งวันนี้ก็ได้หารือถึงการทำงาน โดยเฉพาะ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าการทำงานในฐานะที่เป็นประธานรวมทั้งเป็นรองประธานกรรมาธิการเนี่ย ว่ายังมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับ รวมถึง ในช่วงของการทำงาน ในช่วง สอง ปีหลังเนี่ยก็จะมีการทำงานแบบบูรณาการ โดยเฉพาะจะดำเนินการอย่างไร้รอยต่อ และที่จะมีการทำงานประสานงาน เพื่อให้เกิดความเข้มข้นของผลงาน โดยเฉพาะในฐานะที่เป็นตัวแทนของพรรคไปอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับ รวมถึงวันนี้ทางท่านประธานใน ในการประชุมคือท่านเลขาธิการพรรคท่านภูมิธรรมนะครับ ก็ได้ หารือถึงการเปลี่ยนแปลงตัวของ ประธานกรรมาธิการนะครับ ซึ่งประธานเนี่ยมี สิบเก้า คณะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวประธาน สิบสาม สิบสาม ท่านนะครับ และก็คงอยู่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีก หก คณะนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ส่วนตัวรองประธานก็คงจะมีการ อยู่คงเดิมนะครับ อาจจะมีบาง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 รองประธานที่เขาอาจจะมีความสมัครใจที่จะเปลี่ยนคณะในการดำเนินการ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการเสนอรายชื่อให้กับทางพรรคให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมสภาในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ที่มีการประชุม คือการที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะตัวประธาน สิบสาม คณะรวมถึง มีการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรองประธานบางบาง บางคณะนะครับ ก็เป็นเพื่อประโยชน์ให้เกิดความขับเคลื่อน เกิดการสร้างผลงานต่อประชาชนนะครับ ที่สำคัญที่การเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีการทำหน้าที่โดยเฉพาะประธานกรรมาธิการนะและรองประธานกรรมาธิการก็มีส่วนสำคัญในการที่จะมีการทำหน้าที่นะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนพรรคในฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อให้เกิดประชาชนเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เพราะว่าวันนี้จากการตรวจสอบที่มีการทำหน้าที่ของประธานกรรมาธิการนะก็ถือว่ามีความเข้มแข็ง แต่ว่าก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนำไปสู่การบูรณาการที่จะมีการแนวทางหาร่วมแนวทางร่วมกันในเกิดทำให้พรรคเนี่ยได้รับการยอมรับในหน้าที่การทำหน้าที่ของประธานและรองประธานกรรมาธิการในช่วงปีที่สองนะครับที่ ที่จะมีการที่รัฐบาลโดยเฉพาะสภาชุดนี้จะครบวาระนะครับ